เราจะมาสอน DIY ที่กดซันไล นะครับ ใช้ขวดเลยใช้จาก ขวดแชมพูหรือขวด ครีมอาบน้ำ ที่หมดแล้ว เปิดฝามานะครับ เติมซันไลลงไป เติมให้เต็มนะครับ แล้วปิดฝาไว้ ให้แน่น เดี๋ยวล้าง สิ่งสกปรกก่อน ล้างเสร็จแล้วเปิดฝามานะครับ เอาตัวขวดกับตัวปั๊มแยกออกจากกัน แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ เขาทำไว้สำหรับก๊อกสำรอง เรางัดออกมาได้เลย ใช้เล็บก็ได้นะครับ หรือหาช้อนมางัดออก จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาขวด ใส่ด้านล่างนะครับ จะมีรูอยู่ นี่ครับรู ก็ขวดใส่ด้านล่าง นี่ใส่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ปิดฝาปั๊ม ขันเกลียวให้แน่น นี่นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ นี่ถ้าปลายนี้สั้นไปเราก็หาสายยาง ที่สวมเข้าได้ มาต่อให้มันยาวนะครับ นี่ครับสายยางแบบนี้ แล้วเราก็ต่อดันเข้าไป นี่ต่อให้มันยาวลักษณะนี้นะครับ ก็ปั๊มน้ำยาดู นี่น้ำยาออก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วสำหรับ DIY ที่กดซันไล